ช่วงช่วงนี้ปั่นหัวปั่นหูปั่นปั่นอะไรลูกน้องเยอะมากเลยเพราะว่างานไม่ค่อยเดินอากาศมันร้อนครับอากาศมันร้อนตัวมันหนัก <laughs> ก็ต้องบูสต์กันตลอดเวลานะครับแต่คือผมพยายามบอกทุกคนแหละแล้วเพราะผมบอกตัวเองอย่างนั้นด้วยนะครับว่าถ้าจะต้องเสียเวลาทำแล้วเนี่ย อย่าอย่า อย่าเสียเวลา แปลว่าถ้าจะต้องเสียเวลาทำแล้วอย่าให้มันกลายเป็นเรื่องเสียเวลานะครับหลายๆผมว่ามันผมมั่นใจหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ในชีวิตประจำวันมันจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เราต้องทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนโดนบังคับให้ทำอ่ะนะครับแล้วแล้วเราก็ทำไปด้วยความที่โดนบังคับนะครับอย่างที่บอกคือคือ มันเริ่มจากจุดไม่ดีนะมันเริ่มจากจุดที่ไม่มีความสุขอะพอเริ่มจากจุดที่ไม่มีความสุขแล้ว แล้วลงมือทำไปเนี่ย งาน ก็ทำออกมาไม่ได้ดีใช่ไหมครับเอ่อเรา ศักยภาพเราก็ใช้ไม่ได้เต็มเพราะเรามัวแต่หงุดหงิดความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่เกิดนะครับเพราะมัวแต่หงุดหงิด <laughs> ทุกอย่างเลยมัวแต่หงุดหงิดมัวแต่คิดเชิงลบว่าทำไมกูต้องมาทำเรื่องนี้ด้วยทำไมเราต้องเป็นเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับแค่แค่แค่อย่างที่บอกคือถ้าเราต้องเสียเวลาแล้วเนี่ยคำแนะนำของผมคือถ้าต้องเสียเวลาแล้วอย่าให้มันเสียโอกาสนะครับคืออย่าให้มันเสียเวลาคือถ้าเราเห็นว่ามันเป็นเวลาที่มีประโยชน์เราก็จะเริ่มเห็นโอกาสมันนะครับอันนี้เป็นสำคัญมากเลยจริงๆเนี่ยผมผมแบบไม่ได้ไม่ได้ มีพี่คนหนึ่งแหละพี่ที่เคารพรักมากๆเลยเนี่ยก็เตือนสติแกเล่าให้ฟังเรื่องชีวิตแกนี่แหละนะครับแล้วแกก็บอกว่าแกแกแกเป็นทุกวันนี้ได้เนี่ยนะครับเรื่องหนึ่งเลยที่เป็นหัวใจหลักก็คือว่าไหนๆที่จะต้องลงมือทำแล้วอย่าไปหงุดหงิดมันนะครับแกก็เล่าให้ฟังสมัยแกอ่าอะไรอ่ะเป็นลูกน้องเขานะโอ้ตรงนี้แกรวยมากนะ เดี๋ยวพูดจริงนะครับระดับมหาชน สมัยแกเป็นลูกน้องเขาเนี่ยนะครับก็เนี่ยงานมันหนักเนาะก็แกก็โดนใช้ใช้งานไปใช้งานมาแล้ว ทุกคนก็โดนใช้งานหมดไอ้คนที่โดนใช้งานบางทีเพิ่งเสร็จจากงานใหม่โดนใช้งานเสร็จจะโดนเอ่อเพิ่งเสร็จจากงานเดิมกำลังโดนใช้งานใหม่ก็น่าบึ้งไม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นแกเนี่ยแกบอกเลยว่าถ้าลูกผู้หัวหน้าสั่งปุ๊บแกจะไม่มีหงุดหงิดแกจะบอกเลยว่าคือจะหงุดหงิดไปทำไมยังไงก็ต้องทำถูกไหมในในหัวหน้าสั่งแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่างแรกไม่หงุดหงิดพอไม่หงุดหงิดเสร็จปุ๊บเวลาเราไปทำงานเนี่ยสติเราจะดีกว่าคนที่หงุดหงิดเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากกว่าเราจะมองงานเป็นโอกาสเราจะมองงานเป็นความรับผิดชอบเราไม่มองงานเป็นภาระเมื่อเรามองงานเป็นความรับผิดชอบสติที่ดีกว่าเมื่อมีความคิดที่สร้างสรรค์ที่ดีกว่าผลงานมันก็ออกมาดีกว่าเพราะผลงานออกมาดีกว่าเจ้านายก็ใช้อีกจิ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 กเข้าไป บางคนบอกโอ้โหทำอย่างนี้เจ้านายใช้อีกไม่อยากทำ ก็ไม่ถูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นยิ่งเจ้านายใช้เนี่ยเฮ้ยดีเจ้านายเห็นเราเป็นเขาเรียกอะไรทรัพยากรที่สำคัญของบริษัทยังไงซะเขาก็ไม่เอาเราออกอันนี้หนึ่งอันที่สองเผลอๆเงินเดือนก็ขึ้นมากกว่าแล้วที่สำคัญนะอันนั้นปัจจัยภายนอกนะโปรโมทเราบ้างไม่เอาเราออกเราออกไม่เอาเราออกจากบริษัทบ้างข้างนอกเลยข้างในเราได้อะไรรู้ไหมฮะประสบการณ์ ถูกไหมฮะเจอปัญหาเยอะถูกเจ้านายสั่งอยู่ตลอดเวลาประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์เก่งกว่าชาวบ้านเขาเก่งกว่าคนอื่นเขาแล้ว ถ้าถ้าถ้าท่านเป็นเจ้าของบริษัทท่านจะเอาใครใช่ไหมก็ต้องเอาคนที่มีประสบการณ์คนที่รู้ว่าจะแก้ปัญหาแล้วคนที่มั่นใจได้ว่าแก้ปัญหาให้ท่านได้แน่ๆแล้วแล้วจะเป็นใครก็ต้องไอ้คนที่มันแบบน่ะใช่ไหมฮะทำงานหนักทำงานหนักเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมันระยะยาวนะผมว่าต้องต้องต้องดูให้ดีเพราะถ้าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่า แล้วตอนนี้ผมใช้กับทุกเรื่องนะเลี้ยงลูก ทำกับข้าวรดน้ำต้นไม้อะไรก็ตามอ่ะที่ต้องทำเนี่ยตอนนี้พยายามอะมีหลายเรื่องที่มัน อย่างที่บอกพูดพูดง่ายมากนะครับแต่ทำจริงๆอะทำยากเพราะเรามีภาระอยู่เยอะไงแล้วพอเรามีภาระอยู่เยอะทุกคนก็มีภาระ ต่อให้มีงานประจำก็ยังมีภาระทางจิตใจอะไรเยอะแยะหมดเลยที่ต้องคิดอยู่ในหัวเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดภาระพวกนั้นออกไปได้แล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีอะไรก็ทำไปตั้งหน้าตั้งตาทำไปด้วยใจที่ ใจเออความคิดเชิงบวกนะครับแล้วผมว่าโอ้มันมีแต่เรื่องดีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้าต้องเสียเวลาแล้วอย่าเสียเวลาอย่าเสียโอกาสนะครับอย่างที่บอกพูดง่ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องฝึกนะครับแล้วสำคัญมากๆเลยคือต้องลงมือทำวันนี้เลยครับ
Times, but I would walk a thousand miles to see your eyes.